มูลนิธิทำงานด้านไหนบ้างครับ
เอ่อจริงๆแล้วหน้าที่หลักของมูลนิธิเพื่อการรักษาสุนัขจรจัดเนี่ยนะครับก็เป็นหน้าที่ที่สำคัญ ในเรื่องของการที่จะเรียกว่าเป็นฐานล่างในการแก้ปัญหาสุนัขจรจัดเขตเมือง แล้วก็พูดง่ายๆคือในในสมัยนั้นเมื่อเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยคนยังไม่เข้าใจถึงการแก้ปัญหาที่ควรจะเป็นในรูปแบบไหน เพราะฉะนั้นการทำงานของมูลนิธิก็เลยครอบคลุมทุกด้านเลย ตามแต่เขาจะต้องการเช่น บางคนก็ต้องการเอาหมาป่วยมารักษา บางคนก็ต้องการเอาอุบัติเหตุมารักษา บางคนก็ต้องการเอาหมาถูกทำร้ายมารักษา บางคนก็ต้องการรักษาขี้เรื้อน บางคนก็ต้องการฉีดยาคุม บางคนก็ต้องการทำหมัน บางคนก็ต้องการให้เราเลี้ยงดูจนตายให้ด้วย บางคนก็ขาดแคลนอาหารก็ต้องการอาหารขอขอให้มูลนิธิช่วยบริจาคอาหารให้เขาหน่อย บางคนขาดเงินทองหมดอยากไปรักษา ก็ขอให้มูลนิธิช่วยออกเงินให้หน่อยนะ บางคนก็ต้องการเรียกว่าเออเขาเรียกว่าให้เราเข้าไปดูแลหมาในกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ยกตัวอย่างเช่นหมาในรั้วของมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยเขาไม่มีคนดูแลก็ต้องการให้มูลนิธิไปดูแลให้หน่อย โรงเรียนก็เหมือนกันก็ต้องการให้มูลนิธิเข้าไปดูแลให้ด้วยนะวัดต่างๆก็ต้องการให้มูลนิธิไปทำประโยชน์ให้ด้วยโอ้โหเยอะแยะไหนเลยเราต้องแบบเรียกว่าสุนัขที่ช่วยเหลือมามาฝึกมาทำอะไรจนกระทั่งเรียกว่าช่วยเหลือตัวเองได้หรือมีคนอุปการะอย่างเงี้ยคือต้องการหาบ้านให้สุนัขอยู่ นี่ก็อีกอะรวมรวมกันประมาณสักห้าสิบเรื่องมั้งเยอะมากเลย เยอะมากเลย แต่ว่าทั้งหมดที่เป็นความต้องการของคนรักสัตว์นะ แต่ไม่ใช่เป็นเรียกว่าจุดประสงค์ของงานมูลนิธิทั้งหมดอ่าปัจจุบันนี้ก็คืองานของเราทำอยู่สามเรื่องนะครับก็คือหนึ่งงานกู้ชีพ